เนี่ยตอนเด็กเลยขึ้นปุ๊บไปพบกันนี่เลยตอนไปวิ่งงานป่าตองไม่มีบอกบางจันวะเนี่ย
มันมี
เมื่อคืนเนี่ยไปกันเนี่ยเดี๋ยวผมบอก
เจอซ้ำมือนะ
บ่มีบอกตึนแล้วแล้วก็นี่ลืมบอกว่าแกยังมาจ้อมกับตึน
แต่ว่า พอดังด้วยแต่ว่ารถไม่วิ่งไม่ออกอัน
แกว่าวิ่งไม่ออกใช้ไม่นานหรอก
นั้น ลงกลับเลยอันนั้นเลย มักบันซื้อไม่ต่อกันเนี่ยไม่บาลาน
โอ้น่าหวานนะบางทีมันรอบเครื่องมันดุดนะถึงมันอันเนี่ย
มันเลยมันไม่นั่นมันไปเปลี่ยนลูกไม่ลาลูกเล็กว่า
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวเลย นี่คือที่กินดับ
โสมยี่เร่งมัน
ไม่ นี่ก็มันก็ต้องออกก็วิ่งมันมีต้นไอ้นี่ต้น
สั้นเลยนี่นะ
ลงกลับเลยได้ลงกลับเลยเดียว
โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยว <laughs> เมื่อคืนผมไปเจอกันนี้นะครับแล้วก็พูดว่าจะเอามาซ่อมที่ร้านที่กระทู้ก็คือร้านนี้แหละครับผมก็ลืมบอกบางสันเมื่อคืนก็ไปโม้กับเขาอยู่นานเหมือนกันนะครับไปรับงานที่ป่าตอง ก็เป็น LS ตัวใหม่นะครับนี่ ลายนะครับ Area 69 ก็คือ เป็น number ของ อีกหนึ่งนักแข่งดังนะครับของ Honda ก็คือนิกกี้เอเดนนะครับเบอร์ 69 แต่ว่าแกเสียชีวิตไปแล้วนะครับ คันนี้บอกว่าซื้อมา 30,000 นี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้ครับสวยมาก แกนเป็นแกนสีทอง อะไรเขาเรียกแกนไทเทเนียมนะมั้งวัยรุ่นก็เรียกแกนไทเทเนียมสายเป็นสายถักนะ ปั๊มล่างเป็นแมมโบ้ กี่ pot วะเนี่ย2 pot นะนี่มาดูขาจับ
ครับเดี๋ยว
บอกโชคก็กลึงเรียบร้อยนะครับ
อ๋อมา
มี spacer นะครับเป็นสีแดงด้วยแล้วก็จาน
รถ มา
เจาะนะ จานเจาะ
ดังร้อย
โอ้
โอ้ก็ไปเร็วอย่างนี้สั้นมัน
จาน
บันทึก
เป็นจานสวิตนะเนี่ยจานสวิต สวิตเนี่ยเขาจะทำปั๊มเบรกสายถักอะไรเรียบร้อยนะสวิตลองไปหาดูยี่ห้อนี้ผมก็สวยนะของสวิตงานดีเลยแหละ นี่ดูรถสะอาด
ไม่รู้ไม่ได้รู้
นี่สติกเกอร์เดี๋ยวมาดูสีงานสีก็นี่ดูดีมากดีมาก
มันเนี่ยแต่ว่า ด้วยเลยแต่
fairing อะไรสวยมากนี่ดู
บอกว่าขับจริงๆสั้น แต่เด็กเนี่ยบอกว่าเลย
คุณดู ด้านบนนะครับประกับอันนี้ก็แน่นอนต้องเป็นของ
ไม่ เลย
TZM แหละครับ
เที่ยว
สายนี่ก็เป็น สายถักเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นของระฆังทองหรือเปล่านะ ปั๊มบนเป็น แมมโบ้นะ
ไม่รู้มันเกี่ยว
ก็น่าจะเป็นงานเกรด A แล้วครับ
มาตรงนี้
นี่คลาส
เดี๋ยว
คือดวงสมปงจริงเมื่อคืนเนี่ยผมไปเจอกันนี้แหละนะครับก็โม้กับแกเจ้าของรถอยู่นานแล้วแกบอกว่าจะเอามาซ่อมที่กระทู้เพราะว่าที่ป่าตองมันไม่ค่อยมีร้านนะครับที่ทำพวกรถแบบนี้นะ ก็นี่ดูโอ้ย
ซึ่งว่าวันนั้น
กลาดแดงร้อยบ่บังนะ
ว่าสร้างปัญหาเรียกใกล้ผมก็เอาไม้ผมก็ต้องกัน
บัง
ไม่รู้จริงมั้ย
กลาดแดงร้อยนะ พวกแผงคงแผงคอยังเดิมอยู่ฮะ
ไม่รู้ บอกว่าผมลงเอวมันลอยผม
fairing นี้ก็น่าจะเป็น fairing เหมือนของผมแหละที่ซื้อแบบว่า
เลยให้กระเป๋ามาได้เดี๋ยวผมซื้อเลยต้องไปให้กันหน้าปัด
ซื้องาน ฉีดพลาสติกของเมืองไทยมานะแฮนด์เป็นแฮนด์หมอบนะเป็นอลูมิเนียมหมอบ สวยมากคันนี้ ผมชอบลายนิกกี้เด่นมากจังเชียบซับเจริญอ๋อน่าจะเป็นงานจากแถวๆซับเจริญแน่เลย
โอ้ยจริง
ฝาถังก็สวยครับ
มัน มั้งราคานั้น
คันนี้ไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรยังมีครบนะครับผมคันนี้ไฟหน้าไฟเลี้ยวมีครบ
ผม เล่นกันมันก้อยเจียงหรือก้อยเจียง
เดี๋ยว ค่อยลอง test ดูอะ เดี๋ยวก็ test พรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองมาขับดูเห็นบางบอกว่ามันสั่นมาก
น่าได้ แต่ว่าผมแล้วแต่ว่านั่นมันมีซื้อของมัน
นี่ดู เอามาดูอะไรต่อ
ครับเปิด
คุยกันเพลินอ่ะ
ที่5 ทุ่ม
มาดูคาร์บูเรเตอร์ครับ
ผมมาทำ
คาร์บูเรเตอร์น่าจะเป็นเคเลียมนะ
เจ็บเลย
แล้วก็มีหลอด กรองนะ
แต่ว่ารถ
ตรงนี้ก็วิ่งตรงมาแล้วนะ
เริ่มมั่งแล้วก็
ดูครับนี่สายวิ่งตรงมาแล้วไม่มี ก๊อกน้ำมันแบบของแอร์เวสแล้วนะครับนี่ดู
วันนี้ก็โม่ตะวัน
โอ้โหนี่สนิมดูสนิมอะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ย
เดี๋ยวไปเที่ยว
สน
เดี๋ยวไปนะ
ิ
แต่ตอนนี้ไปก็พวก
มในถังเยอะแน่นอนกล่องนะเป็นน่าจะเป็นกล่องแต่งแล้วแหละมันเป็นสีส้มๆอ่ะ ไม่รู้กล่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เราไม่เอาเลยเราเรา
เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู
เราไปใช้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น นี่เห็นไหมฮะกล่องมันเป็นสีส้มๆนะ
กินเลยแต่ว่าได้นี่
ไม่รู้ว่าเป็นกล่องของอะไร
ไม่แต่ราคา
ใครรู้ก็แนะนำมาด้วยแล้วกันนะครับ คันนี้ก็น่าจะแน่นอนเลยน่าจะ ผสมถังเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไม่มี ปั๊มตูตีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น
ผมไม่ยิด
ดักไอนะระบายไอระบายแรงดันในห้องแคร้ง
ไม่ไปไม่ได้เขา
อันนี้ก็วัดรอบก็อุดไปแล้วนะหม้อน้ำมิเนียม โอ้โหหนาๆเลยครับหม้อน้ำหนาๆเลย
ไม่เดี๋ยวผม
ท่อเป็น
แต่ว่าจะ
SJR นะครับท่อนี้ก็ยี่ห้อเดียวกับกัน KR ที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็ดังเพราะแน่นอนเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเดี๋ยวก็สตาร์ทดู
กินเองตัวได้ไหม
แล้วก็นี่นะ งานอลูมิเนียมจับท่อก็สวยครับอันนี้ โช้คหลัง เป็นโช้คอะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูดิ โช้คของอะไรวะแกสซี่โช้คหลังเป็นแกสซี่นะแล้วก็ อาร์มหลังปิเนียมด้วยนะเป็นของลงกลึง
มาประกอบ
อะไรเนี่ย
เปิดไม่ต้องมา
เตื้องนะเตื้องตาครี TTK แล้วก็มีกันช้ำ เป็นสแตนเลสนะมือลิงอลูมิเนียมนะแล้วก็ ด้านหลังก็แปลงเป็นดุมดัมเบรกแบบวัยรุ่นกันแล้วนะนี่เป็นสายสลิง
เปิดแต่งนี่มีผมก็เคยแต่งแต่ว่า นั่น
อ่ะมาดูเกียร์โยงครับเกียร์โยงนี่ก็ถือว่าหนาเลยนะเนี่ยหนาอยู่เกียร์โยงหนาอยู่
ได้
เสียงต่อจริงๆเลย ก็อาร์มิเนียมนี่ก็ทำมาสวยนะทำมาสวยมากอาร์มิเนียมปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ เขาทำมารับกับดุม โนวาเดตได้สวยงามเลย โอ้โหมันพับรถ ต่อช่วยนะต่อช่วยนะบางนะ เบาะ เอกนาทองนะครับผมสเตอร์หลังโอ้ยสเตอร์หลังมันเล็กจังวะเนี่ย น่าจะเน้นปลายอะกันนี้สเตอร์หลังเล็กมาก โซ่เป็นโซ่สีทองนะครับผม ก็ถือว่ากันนี้ ก็ตามก็เรียกอะไรวะตามสมัยนิยมตามวัยรุ่นนิยมนะครับ ก็สวยลงตัว ตรงนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับ 2T เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู โอ้ยส่องให้ดูส่องให้ดู
ตัดไปเลย
นี่ฮะ ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ดูคาร์บูเรเตอร์สวยๆเลย อันนี้ก็ยังใส่ มีหม้อแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูก็คือเรื่องของน็อตนะคันนี้เก็บน็อต มาค่อนข้างเยอะเลยนี่ดูเห็นไหมฮะ น็อต หัวน็อตนี่เก็บทุกจุดนะ แกลงซ้ายขวานะนี่ดูน็อต เป็นน็อตซิ่งมาแล้วนะ ไม่รู้จะเรียกไงก็เรียกน็อตซิ่งแล้วกัน ทั้งที่มันไม่ได้ซิ่งมันอยู่กับรถ <laughs> รถต่างหากที่ซิ่งน็อตไม่ได้ซิ่งหรอกอันนี้เห็นไหมดูน็อตสวยมากน็อต คันนี้เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะเลยดูนี่ นี่หัวน็อตสวยมากหัวน็อตนี่ดู เกียร์โยงก็สวยครับกันเกียร์ นี่ดูเก็บมา รถคันนี้ก็แห้งๆเลยนะไม่เยิ้มไม่อะไรก็มีแต่พวกคราบน้ำมัน2ทีแค่นั้นเองนะครับ นี่ไงดูน็อตเห็นไหมน็อตเก็บหมดครับน็อตเก็บมาหมดเลย สวยอ่ะสวยสวย มันเหลือเชื่อเลยว่าแกจะพามาวันนี้ผมก็กำลังจะพูดกับบังอยู่พอดีว่าจะมีคนเอารถมาซ่อม บอกเลยว่าร้านบังซันนี่ดังไปถึงป่าตองนะตอนนี้ ดังถึงป่าตองแล้ว เพราะว่าแกลืมใส่น็อตครั้งหนึ่งมีอยู่คันหนึ่งอะล้มแท็ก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 ไปเลย <laughs> เดี๋ยวก็ test ขับพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าเห็นเจ้าของบอกว่ามันวิ่งไม่ออกนะครับหลังจากที่บังซันนะครับได้ไปลอง test มาบังซันบอกว่ามันสั่นมากก็น่าจะเป็นที่ balancer นะ บังซันบอกว่าน่าจะเป็นที่ balancer เพราะว่าพวกหูเครื่อง อันนี้เครื่องมันก็จับอยู่แค่ 2-3 จุดแค่นั้นนะน็อตก็แน่นดีเดี๋ยว
อ๋ออยู่ป่าตองเหรอ
มันอยู่ป่ะต่ออยู่แถวใต้น้ำเย็น แต่ผมชอบลายมากครับนิกกี้เอเดนนะอก9ชายผู้ ทำให้ คว้าแชมป์โลกได้1ครั้งนะกับรถ RCV 211 หรือว่า212ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูดีกว่า มาฟังเสียงกันก่อน อันนี้เบอร์มันเยี่ยเดียวเลยต่อกับกล้องปีเนาะกล้องปีเกน
บางทีจริงก็โยนจริงยอมรับ
โอ้นี่ดูเท่มากครับกุญแจคุณดูกุญแจซะก่อน นี่
เลยคนเดียวว่าดังเลยโตมัน
กุญแจซิ่งด้วย มาลองสตาร์ทบางๆดูอะ
เบา
โอ้ยชอ
เบานะ
ฮะ
เบา เสียงกว้าง
อะไร อุ้ย โอ้สั้นจริงว่ะ โอ้นี่ขนาดว่าสโลนะนี่คุณดูอะ โอ้นี่ขนาดจอดเยอะๆอย่างสั้นแต่แกะๆเลยบัง
เออสั้นมากอะ
กล้องบังเฟิร์นหนิงว่าแล้วนะ
เฮ้ยก็มาเพื่อนไม่ต่ออะไร
เออ เมียต่อ SGR เนี่ยดูความสั่นนะ โอ้สั่นจริงอะ เครื่องเงียบดีนะบังนะ เครื่องเงียบดีนะ นี่ฟังเสียงเครื่องฮะ โอเคครับ รีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ LS ตัวใหม่ลายนิกกี้เฮลเดนนะ